สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าไฟล์วิดีโอ 3 นาทีเนี่ยทำไมมันมีขนาดเมกะไบต์ไม่เท่ากัน ครับผม โอเคทำไมมันมีขนาดไม่เท่ากัน มันมีหลายเหตุปัจจัยนะพี่น้ำมันไม่ได้เหตุปัจจัยเดียวหรอก อย่างคราวที่แล้วที่เคยเอารูปภาพให้คุณดูไม่ว่าจะเป็นไฟล์วิดีโอหรือไฟล์รูปภาพก็เหมือนกันนะบางทีเรามีความรู้สึกว่ามันก็ถ่ายจากมือถือเครื่องเดียวกันทำไมมันมีขนาดไม่เท่ากัน เคยเอาให้ดูครั้งหนึ่งใน Moto G20 อะเปิดขึ้นมา ก็ถ่ายต้นไม้ในถุงเหมือนกันนะ แต่ว่า ถ่ายเวลาเดียวกันด้วยนะ ถ่ายตรงนี้ถ่ายต้นนี้เสร็จถ่ายต้นนู้นคนละต้นกันแค่นั้นเอง ไฟล์หนึ่ง2 เมกกว่า อีกไฟล์หนึ่ง3 เมกกว่า มันไม่เท่ากันทำไมมันถึงไม่เท่ากัน รวมไปถึงไฟล์วิดีโอด้วย มันมีหลายปัจจัยอย่างแรกเลยเป็นรายละเอียดของภาพอ่ะ มันไม่เหมือนกันนะเวลาแม้แต่แสงแล้วก็สีที่เราถ่ายเวลาช่วงจังหวะเวลาแต่ละจุดอะไรเนี่ย คือบางทีคุณถ่ายกลางวันถ่ายกลางคืนมันก็ไม่เท่ากันหรอกจำนวนพิกเซลอ่ะคือเวลาเราถ่ายลงไปแล้วมัน เขาเรียกอะไรมันเก็บเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ในจำนวนที่ไม่เท่ากัน มันก็ไม่เท่ากันนั่นแหละว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะ ก็คือความนิ่งของกล้องอันนี้มันขึ้นกับมือของคนที่ถ่ายด้วยถ้ามือนิ่งๆมากๆเนี่ยต้องเข้าใจว่าถ้ามือนิ่งมากๆภาพมันจะคมชัดค่อนข้างสูงเวลาขยายแล้วมันจะไม่ค่อยแตกเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพมันก็จะมีไฟล์ใหญ่เต็มรูปแบบแต่ถ้ามือที่ถ่ายเนี่ยมันไม่ค่อยนิ่งสั่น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 อย่างนี้เลยนะเวลาถ่ายไปภาพมันก็เลยเบลอๆถ้ามันเบลอๆก็มันก็มีจำนวนพิกเซลน้อยมันก็ขนาดมันก็เล็กเรื่องธรรมดานะพี่นะและอีกอย่างหนึ่ง ขนาดของกล้องพี่ ไม่ใช่กล้องมันตัวใหญ่หรือตัวเล็กนะพี่มันไม่เกี่ยวกัน <laughs> อันนี้ขนาดของกล้องพูดถึงอะไรขนาดของกล้องก็คือจำนวนล้านพิกเซลของกล้องอ่ะมันไม่เท่ากันอย่างแม้แต่ในมือถือไม่ใช่กล้องทั่วไปไม่ใช่กล้องแบบกล้องถ่ายภาพเลยเนี่ยนะขนาดกล้องมือถือแต่ละยี่ห้อมันยังมีจำนวนล้านพิกเซลไม่เท่ากันเลยบางยี่ห้อ32 ล้านพิกเซลบางยี่ห้อ16 ล้านบางรุ่นก็8 ล้านพิกเซลอะไรเงี้ยไอจำนวนล้านพิกเซลเนี่ยคือจำนวนเม็ดสีบนภาพแม้จะถ่ายในที่เดียวกันรูปเดียวกันแบบเดียวกันทุกอย่างเดียวกันหมดเลยมันก็ทำให้ขนาดภาพไม่เท่ากันอยู่ดีนั่นแหละ วิดีโอก็เหมือนกันแม้คุณจะถ่ายในช่วงจังหวะเดียวกันเวลาเดียวกัน ไอ้ถ่ายเวลาเดียวกัน3 นาทีเท่ากันมันก็มีจำนวนล้านพิกเซลไม่เท่ากันแล้วมันก็เป็นขนาดไฟล์ภาพที่เป็นเวลาเราบันทึกแล้วมันเป็นเมกะไบต์ที่ไม่เท่ากันมันเป็นเรื่อง ที่มันเกี่ยวกับความคมชัดของภาพเพราะว่าภาพถ้าล้านพิกเซลเยอะๆมันก็จะคมชัดสูง คมชัดสูงเนี่ยมันก็จะเอาไปฉายขึ้นจอใหญ่ๆได้หรือไปอัดเป็นภาพ ใหญ่ๆมันก็จะไม่แตกแต่ถ้าแบบภาพเราแบบถ้าความคมชัดไม่สูงจำนวนพิกเซลน้อยคุณก็จะขยายภาพขึ้นไปใหญ่ๆมากๆไม่ได้เพราะว่าขยายปั๊บแล้วภาพมันจะแตกเป็นเม็ดๆๆๆเหมือนเราดู วิดีโอซีดีอย่างนั้นน่ะมันไม่ได้ดูเป็น high def เป็น DVD เป็น 4K อะไรเงี้ยถ้าดูเป็น 4K นี่โอ้โห แทบจะเห็นขนบนหน้าเลยนะ <laughs> บอกก่อน เพราะฉะนั้นเราดูทีวีสมัยนี้ก็จะรู้สึกว่าโอ้โหคนอ่านข่าวนี่ ท่านไม่เนียนจริงนี่นะท่านหน้าไม่เนียนจริงๆนี่นะมันหลอกไม่ได้เลยปะแป้งเข้าไปเท่าไหร่เห็นแป้งเท่านั้นเลยมันชัดเกินภาพคมชัดของความคมชัดของกล้องสมัยนี้มันค่อนข้างชัดมากนะมันก็เลย นะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นค่าผกผันแปรผันมาทำให้จำนวนล้านพิกเซล ไม่ใช่ <laughs> จำนวนเมกะไบต์ที่ถูกบันทึกลงมามันเลยไม่เท่ากันไงมันก็เลยมีความใหญ่โตไม่เท่ากันโอ้ยถ้ายิ่ง 4K นี่ยิ่งไปใหญ่เลยเวลาบันทึกลงมานี่ มันใหญ่โตมโหระทึกจริงๆและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยบางครั้งเนี่ยแม้แต่ไฟล์วิดีโอเดียวกันเองเนี่ยเวลาเราอัปโหลด อย่างผมอัปโหลดไฟล์ผมขึ้นไปใน YouTube อย่างเงี้ย ถ้าคุณไปเอาโปรแกรมดาวน์โหลดลงมาเนี่ยมันก็จะมีให้คุณเลือกนะว่าคุณจะเอาความคมชัดแค่ไหน40 ล้าน480 พิกเซลอะไรมันก็จะมีคุณเลือกของถ้ามันคมชัดมากๆมันก็จะมีขนาดไฟล์ที่ใหญ่ถ้ามันคมชัดน้อยๆมันก็อยู่ในจอเล็กมันก็ไม่รู้สึกหรอกเวลาขึ้นจอใหญ่มันจะแตกให้เห็นแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายหรอกหรืออีกอย่างหนึ่ง เวลาเราส่งไฟล์วิดีโอของเราอ่ะ ผ่าน Messenger ผ่านเฟซผ่าน LINE อะไรไปอย่างเงี้ย มันจะถูกย่อขนาดไฟล์ลงไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือไฟล์วิดีโอเหมือนกันหมดพี่มันย่อลงไปเลยทำไมอ่ะ มันทำไมไม่จำเต็มให้เราล่ะ มันเต็มแล้วมันเปลืองเซิร์ฟเวอร์เขานะพี่นะพี่ต้องเข้าใจนะพี่คนที่เล่นแอปเขานี่มันไม่ใช่คนสองคนนะพี่นะ โอ้มันมีไม่รู้กี่ล้านคนน่ะแล้ว ทุกคนขยันอัพกันเหลือเกินว่าอัพขึ้นไปนี่ มันต้องมีพื้นที่เก็บในอินเทอร์เน็ตนะพี่มันก็ต้องเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหญ่ๆเลยโอ้โหเหมือนฮาร์ดดิสก์อะคล้ายๆงั้นนะเป็นฮาร์ดดิสก์ใหญ่ๆตัวเบ้อเร่อเท่อเลย เผลอๆใหญ่กว่าตึกที่คุณคิดอีกจะบอกไง <laughs> มันใหญ่นะมันใหญ่มากเลยมันต้องมีที่เก็บให้คุณนะเพราะว่ามันมีลูกค้าเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเขาให้คุณเอาจำนวนขนาดภาพเต็มขึ้นเนี่ยโอ้โห เซิร์ฟเวอร์เขาต้องเปลืองไปอีกเท่าไหร่ นี่เขาย่อลงมาเนี่ย มันทำให้ประหยัดพื้นที่เซิร์ฟเวอร์เขาคุณก็ต้องเข้าใจเขานะทำไมอ่ะ พี่เล่นฟรีนะพี่ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Line พี่เล่นฟรีนะ พี่ไม่ได้จ่ายตังค์นะพี่ แต่ว่าคนที่ทำ แอป Facebook หรือว่า Line เนี่ย หรือแอปอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันต้องมีพื้นที่ในอินเทอร์เน็ตนะ มือมีพื้นที่ในโลกอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมี มันต้องเสียตังค์นะพี่ <laughs> พูดตรงๆเลย มันต้องเสียตังค์นะพี่ พี่ใช้ทุกวันนี้พี่ใช้ฟรีอยู่ แต่เบื้องหลังของการใช้ฟรีของพี่ เขาต้องเสียตังค์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้ามีโฆษณาอะไรพี่ดูพี่ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าเขาต้องมีรายได้เอาไปจ่ายตรงนี้เหมือนกันนะพี่นะ เข้าใจเขานิดนึง เพราะฉะนั้นไฟล์ภาพคุณก็จะถูกย่อลงเมื่อเราอัพผ่านเฟซผ่านไลน์ไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่แปลกอะไร ยกเว้น YouTube นี่เขาต้องใจป้ำเขาต้องป๋าเขาต้องมีพื้นที่เยอะ เพื่ออะไรเพื่อเอาใจลูกค้าประเภทแบบโอ้โหจะดูไฟล์ทั้งทีมันต้องแบบคมชัด ไม่ชัดมันทำให้เสียชื่อ YouTube <laughs> ยกเว้นตอนไปโหลดนะไปโหลดคุณไปเลือกเองไม่เกี่ยวกับเขาเพราะฉะนั้นอัพโหลดขึ้นไปเท่าไหร่มันก็ได้ไฟล์เต็ม นะประมาณนี้เอามาฝากกันน่าจะได้คำตอบว่าทำไมไฟล์วิดีโอ3นาทีมันมีจำนวนเมกไม่เท่ากันคำตอบก็ประมาณนี้แหละ อาจจะขาดตกบกพร่องไปบ้างก็หลักๆก็น่าจะราวๆนี้แหละลูกพี่เอ๋ยนะฝากกันแค่นี้แล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ